ย้อยมาย้อยก็เปิดบอลแรกบอลสองเจ้าคิวครับ ตีลูกนี้เจ้าเล็กแม่ขึ้นไปถึงครับ กลายเป็นเล่นบอลสองจังหวะ มาแล้วแต้มเริ่มมาครับจะเสิร์ฟโดยปวินครับปวุฒิ สองต่อสิบ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อสองครับจะเสิร์ฟโดยเจ้าเล็กครับบุญชัย บุญชัยครับเสิร์ฟย้อยมาน้องเนยครับบอลแรกบอลสองยกโจยกลูกนี้หล่นไปนิดนึงแล้วก็เคาะครับ เปิดไม่ดีครับตั้งไม่ดีบอลจังหวะที่สองครับ ก็เดี๋ยวก็ทันครับห่างอยู่สิบแต้มครับสิบสองต่อสอง มาแล้วยกสวยครับเจ้าคิวตีลูกนี้ยังเราไม่ได้ สมยศครับ บอลสามจะลงครับแก้ไปด้านหลังบอลอยู่ที่ประวุฒิ ยกมาลูกนี้ต้องแก้ไขครับ สมยศตีลูกนี้ยังเราไม่ได้ครับน้องเนย เดี๋ยวคิวไปด้านหลัง พินิจให้กับนรงค์สมยศตีลูกนี้ยังเราไม่ได้ครับติดเจ้าอันบอลวันนี้ข้ามไปครั้งหนึ่ง นรงค์ให้กับทวง ไม่ตีครับทวง บอลเนยครับข้ามไปบอลสองบอลอยู่ที่พี่แจ้ ยกข้ามมาอาแล้วมีโอกาสเล่นลูกนี้ใครเอ่ยมา เซตนี้ดีวันดีคืน สิบสามต่อสอง อ้าบอลสั้นครับ อ่า ก็ไม่รู้จะเถียงยังไงครับลงปุ๊บนี่แม่ มันภาพขึ้นหน้าจอแล้ว สิบสี่ต่อสอง แล้วโจครับยกนี้ไม่ดีครับต้องแก้ไขครับยกคิว สมยศให้กับตะลง ยกสมยศตีลูกนี้ลงครับ มาแก้เกมครับอาแล้วประวุฒิยกสวยครับลูกนี้หล่นลงเด้งยอดพื้นทันไหมทันไหมยังได้อยู่เร็วแล้วก็โอ้โหเจ้าอ้ำก็ไม่วิ่งครับ สองต่อศูนย์ครับ ทางด้านรวมในเดือนครับนำอยู่ ว่ารวมอ่าแล้วพี่แจ้ครับเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟชัวร์ไว้ก่อนครับบอลอยู่ที่วิทยาบอลหนึ่งเปิดไม่ดีบอลสองไปไหนครับบอลสองบอลสามแล้วก็มา สามศูนย์ครับจะเสิร์ฟโดยพี่แจ้ เสิร์ฟย้อยมาลูกเนยครับลองไม่ได้ประวุฒิยกตรงนี้เจ้าคิวครับแดนหลังลูกนี้ออกครับ อ่าเจ้าหน้าที่เปิดเพลง พักไปก่อนครับพรุ่งนี้ลุ้นกับไทยลีกเก้าศูนย์ครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ โปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับเรารองชนะเลิศครับประเภททีมชายครับเป็นการพบ